ช็อกแล้วก็แบบก็ดีใจครับเป็นเรื่องราวดีๆครับคือไม่คิดว่ามันจะ feedback ดีขนาดนี้มันปลดล็อกเลยครับ return นะครับก็เห็นพวกพี่ก็เชียร์กันเยอะอยู่เหมือนกันไม่กล้าคุยโสดครับโสดครับ happy มากครับเขา follow แล้วครับฐิสาครับครับ ก็คุยกันคุยกันบ้างครับมากขึ้นเพราะว่าคือเราไม่ได้คุยกันเลยตลอด เจ็ดแปด ปีอะครับ ก็ดีใจครับดีใจที่ที่เขามาเซอร์ไพรส์เราตกใจครับผมตกใจจริงๆแล้วผมก็ <laughs> ทำตัวไม่ถูกเอาจริงๆคือทำตัวไม่ถูกแล้วเขินแล้วก็แบบม้วนต้วนไปหมดอะไม่รู้จะเดินเข้าไปหายังไงจนเขาแบบมาซี่มาซี่เราเลย ก็ภาพเก่าๆก็ลอยมา
ภาพไหนบ้าง
เราก็ได้เห็นเหมือนกันว่าเออมีทั้งภาพตอนแบบรับปริญญาตอนแบบไปให้กำลังใจคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ก็ดีใจครับแล้วก็มันเป็นความทรงจำดีๆ return นะครับ
ไม่กระแส return ที่เขาเชียร์
อ๋อเชียร์ ก็เห็นพวกพี่ก็เชียร์กันเยอะอยู่เหมือนกันว่าเรามีไลน์ส่วนตัวกันอยู่แล้วแต่ว่าไม่ไม่เคยได้ได้คุยกันเลยครับไม่กล้าคุยแต่วันนั้นนะพอหลังจากจบรายการปุ๊บเนี่ยเราก็ก็ไลน์ไปขอบคุณเขาแบบมันปลดล็อกเลยครับ
โสดไหมล่ะวิ เพื่อนถาม
พี่อะ โสดครับโสดครับ
เขามาเป็นนางเอกเราในช่องวัน
โอ้ผมชวนเลย
ชวนว่ายังไง
ชวนชวนเลยบอกว่าสนใจมาเล่นละครช่องวันไหมอะไรเงี้ย
เล่นคู่กับเราหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเขาจะเขาจะได้เล่นแนวเราได้ไหมอะไรเงี้ยจะเป็นแนวแบบจัดแสงยากนิดหนึ่งถ้าเกิดเล่นกับเขา ต้องถือโฟมเบลส่วนตัวอะไรเงี้ยต้องมีไฟส่วนตัวก็ชวนปกติครับเพราะว่าด้วยความที่เรา สนิทกันในเออไม่สนิทกันขนาดนั้นคือมันก็ไม่ได้ ไม่ได้คุยกันนานนะแล้วมันก็ก็คุยแบบเฮ้ยอิสระแล้วเหรออะไรเงี้ยเออแบบเผื่อมา เล่นละครช่องไหมเขาบอกได้ฉันได้หมดอะไรเงี้ยฉันฉันถ้าเกิดว่ามีงานมาฉันก็รับหมดแหละอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นเคมีที่แบบ ที่ดีครับเขาอยากเล่น comedy
อ๋อ
เพราะว่าผมเห็นเขาว่าไปสัมภาษณ์ในรายการเขาเล่นดราม่ามาเยอะใช่ไหมแล้วก็แบบบท comedy อาจจะแบบเล่นแล้วก็นานแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ถนัดอยู่ comedy ไม่ไม่ถึงขั้นตั้งใจตามขนาดนั้นครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้ unfollow กัน ก็คือเราก็ยัง follow เขาเรื่อยๆแล้วก็แล้วก็เห็นเขา เห็นเขาทำงานต่างๆหรือว่าแบบใช้ชีวิตต่างๆบ้างครับ